สวัสดีจ้าพามาเบิงบริเวณบ้านจ้ามันนี้ได้เวลาเปิดบ้านสู้พวกเจ้าเบิง้งเห็นพักกันถามมาหลายคนนะจ้ะเนาะอันนี้ไปเบิงบริเวณบ้านกอนจ้าเห็นว่าบ้านคอยลอ้ลอมรอบด้วยภูเขาภูเขาด้านซ้ายด้านขวาทั้งั้นก็เป็นบ้านคนจ้า นี่จะเป็นบ้านคอยเห็นปะท้างน้นก็เป็นภูเขาภูเขาขึ้นไปบ้านค่อนเกือบขึ้นไปตามภูเขาหรอจา้าทั้งคุณทั้งวิวทิวทัศน์งามป้าจับปะย่งางเขาบ้านเนี่ยต้นไม้คางๆา,งางนี่เจียวเป็นคนตัดเองดิจา้าว่าจ้างเด้ใส่เวลาสามหมืนตัวตัดต้นไม้แบบเนี้ยออมบ้าน เอาบันไดตัดแล้วก็เอาเครื่องไฟฟ้าตัดจุดจดจุด,จด,จดยากยังภาษาซ้ำหนีเนาะจ้าดำหน้าทางลำบากกุญญิตัวตัดอ้อยทางห่อนกุญญิตัวเม็นบจ่จ้ามาเขม้าจ้าเขม้าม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 าปิดประตูก่อนอยังออมบานกุเนาะจ้วไปเบื้องออมบานกุญญิตรัวสิาพาไปเบื้องข้างในตอนแรกว่าตั้งใจว่าสิให้ดอกไม้บานสักก้อนเจ้าคอยสิมาท้ายพวกเจา้าเบื้อง แต่พเห็นคนถามขำวมาารก็ไทยซะดอกกุหลาบทาม,มันบานมันสิง,งามสุดยอดดิจ้านี่ดอกไม้ข่อยนี่แต่ดอกไม้มันมนท่านได้ออกดอกเดี๋ยวให้มันออกดอกเกิดดอกก็นเดี๋ยวเขมามาไทยเอาไหมนะจะนะ๊ะเนาะเอา้านี่บริเวณรอบบานจ้าพุ่นภูเขาอากาศดีได้บ้านข่อยเมืองรับแลเมืองรับแล ไปน่ยางก่้คอยเดี๋ยวกลองสิสันเนี่ยต้นอันเนี้ยเอาไปเฮ็ดอันที่ไปใส่พิซซ่านะจ้าหอมๆนะเห็นปะหอมดีเวลาบิงเบี้ยนข่อยกามาดมดม็มาดมเดี๋ยวจ้าดึงมามาดมมันสิแก่บิงเบี้ยนได้ไหมข่อยว่าไหมอันนี้หญ้า หญ้ายางยืดจ้าที่ว่าคอยเก็บกินนั่นแหละสปปรรพคุณเหลือล้นสารพัดโรคแก้โรคหัวใจโรคเลือดสารพัดจ้านี่มุมที่เห็ดวิดีโอคอยยืดไตโหมักเชอรี่อันนี้ต้นมักเชอรี่จ้ากำลังออกมาก็นบอกดกวิดีจ้าดกดกให้มันสุกก่อนตะขั่วจะพักขึ้นนี่ กำลังนวยเนยซ้นยำนียนะเจรานวยมันกนเลยมี่แม่แจ้เข,เขียวเขียวดกอยู่จ้านี่กะนาบ้านข้างค้างบ้านกับบุ้มีผู้ใเลยรถจ้าเงียบดีมี่ต้นใหม่เห็นไหมสองไอเถิงไอเถิงกับวิลา ปัสกันป่อป่า,ปาอันนี้นาบ้านจ้านาบ้านอันนี้ต้นม้อนจ้าต้นม้อนมันกำลังออกใบจังงั้มันก็นออกหมากสุกแดงเต็มต้นจ้าหมักม้อนจะบานเฮาจะเก็บขายกันล้วนละหลายพันบาทดิจ้าเขาผ่ามาตาก็เพราะมันแด,ดดดีนี่จ้าประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้พุ่มดอกกุหลาบจ้ถ้ามี้ดอกเนี่ยกะเต็มคือกันละจ้ะงามหลายดอกกุหลาบก็เลยมีทุกสีมองนี้ก็เป็นมองนั่งเฮ็ดคลิปคอยช่วงหนาหนาวห้อยเก้าคอยจ้ะหนาหน,นาวเฮ็ดคลิปมองนี้แล้วเต้นตะเว้นหน้าหน,นาวตะเว้นมันสิเมื่อสิมาบ่าถึงทั้งนี้นะจ้ะไปง่ายคลิปง่ายมองเฮ็ดคลิปปัน้นผีตองเหลืองจ้ะพี่น้องอ้อมบ้านแล้ว ไปจ้าย่งางย่างย่างอันนี้ถังเก็บน้ำจ้ะถังเก็บน้ำฝนตกก็สิเอาสายเนี่ยเห็นไหมสายเขียวๆนะเอาไปไปใส่ในห้หวยฝนเมื่อก็กสิไหลใส่นำฝนก็นสิไหลใส่เนาะจะได้เป็นการประหยัดน้ำไปเนาะจ้าเนาะอันนี้ดอกลิลล,ล่าลิลล่าหอมหอมอันนี้สีม่วงจ้ะดอกมะลิเรียกพี่ส่วนอันสีขาวนั่นค้างามเพ่นปูอก,กจ้า ข้างบ้านปลูกได้ว่าคอยก็ได้ชื่นชมคมงามน้ำว่ามันนั่นเดี๋ยวจะมันมาทั้งเฮี้ยน่อยน้ำเห็นไ่มนี่งามงามจักดอกยังบูนีบูรุจักซื้อไหมนี่แต่บ่มิกลิ่นหอมจางงามตัซื้อสวยแต่รูปจูบไม่หอมเพียเน่าจูบหอมดอกลิลล่าสีขาวหอมหอมดอกมะลิเรียกพี่นี่ก็เลยสีขาวหอมก็สีมว่วงจ้า ชื่นใจจ้ะพี่นอ้องนี่ข้ามาอางุ่นข้ามาอางุ่นนุ้ยสีแดงกับสีดําจ้ะเดือนกันยาตุลาเต็มเลยพี่น้อไงไอ้บาวาัดบ่ไหวจ้ะเต็มข้างเลยจ้เยาเราสมาครไทยให้เบิงเด้อมันเป็นนุ้ยหรอเยอะแยะเป็นพุ่มเป็นพวงแถวฝรั่งเศสเนี่ยเกือบทุกบ้านพันปูอองุ่นจ้ะข้างถนนหนทางมี่เขาก็บ่เก็บกินพี่น้อไงไอ้เขาเบื่อจ้ใคล้ๆเข้าเห็นมากัน มักตะกรุบแหละที่เขาบ่อยากเลยจ้าไปไปย่างย่างย่างอันนี้มองเก็บรถด,ดอกตด้มาเบ้ารถเก็บมันเป็นมองเก็บของข่อยแทนเก็บของอันจากตลาดนาประจ้า,จาของมันหลายป,ะป,ะป,ะปะ๊าป้าป้าอันน,น,นี้ทางเขาบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทางเขาบ้านไปย่างจ้าย่างไม่ต้องถอดถอดก็ได้จ้าเกือบนั่นใส่มารถโมฮิโมฮิ เบปเปิดเปิดไปก่อนไหมเนี่ยเปิดบ้านสไตล์ฝรั่งเศสอันนี้เป็นเครื่องหอนนะจ๊ะเครื่องทำคว่มหอนไปแล้วนานน้าวไหมถ้ามว่ามีเครื่องนี่โอ๊ยเป่นอ้องยุ่ยยากจ้ะมือจะเปิดไปกัอนอันนี้เป็นห้องห้องนั่งดูโทรทัศน์ นั่งดูโทรทัศน์นี่จ้าประมาณนี้เนาะบกกว้างจ้าบกกว้างบ้านฝรั่งเศสสิบกค่อยกว้างจะกว้างแล้วมันหนาวหนาวแล้วมันหนาวไหมจ้าอืมเออไล่ไล่ไลกล่องคือไล่อันนี้โต๊ะกินข่าวจ้าโต๊ะกินข่าวนี่สามารถยังยังยังทะลุออกไปทั้งออกไปทั้งสนามหน้าบ้านได้้วยจ้าเห็นไหม ไปจ้บไปย่างย่างย่างย่า,างต่อห้องอันนี้เป็นห้องน้ำดอกเจ้านี่ห้องน้ำด้านล่างข้างล่างห้องน้ำข้างล่างห้องเล็กๆแล้วก็มีที่ล้างมืออยู่ข้างๆที่ล้างมือไปจ้าขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน, <_ s 1> งบนอ้ที่ดีนี้เพ่เคยได้โซ่ก็ได้ได้ห้องห้องนอนโซ <s> ่จะได้คลิปนี้จ้ <_ s> าใส่เวลาหลายมือประมาณเอาของห่หกไปเสี่ยงพวกเจ้าไว้ <s> มาจ้ะยั่เสื้อแดงเจ้าอ้วนเจ้ายังเหนียมูใช่เดี๋ยวคงินสิตกันไดอันนี้ห้องอันนี้ห้องนอน,น,นม,อมันมีปู้ใดนอนหรอกจ้ะปีที่แล้วแม่ข่อยมาเที่ยวน้นลรวน,นอนของนี้จ้ะก็เลยเป็นแบบห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเอาผ้ามาตากหน,า,นาหนาวแล้วจ้ะสิตากมนี้ละ่ะ น้าหนาวมีมงตากจ้ะว่ามีโปรเรนอน,อนเอาไปถลับแขกจ้ะต่อสวยสวยสวอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำจ้ะห้องน้ำสไตล์ฝรั่งเศส อันนี้เป็นห้องนอนอีหลา่าเอ้าผู้ใดมาแบลบดินใ่หของนอนอีหล่าจะของนอนนั่งของนอนนั่งได้รับแสงแดดเต็มทีที่ดีจ้หนานหนาวสิสิอุ่นดีของเนี่ยข้างนาสิเป็นภูเขาจ้ะพี่น้องเห็นไหมวิวดีขนาดเป็นภูเขาของอีหลา่า ข้งางล่างข้างล่างลงไปอีกก็จะเป็นในเมืองที่จ่าตุกค่ายจะยื่ออกสูงๆแน่นะจะยุ่สูงๆูงยุ่นะบนภูเขาหน่อยหนึง่งข้างล่างก็จะเป็นต่ำลงต่ำลงไปก็จะเป็นในเมืองห้องนอนนางก็ประมาณนี้จ้ะปิดบันี่่ไป้บุงหงนองน้อนไอ้เถิง ของอเถิงสินี่จ้าเป็นอย่างคือว่าข,ของน้อยเถิงพอคขอนนอนกับลูกแอยนนอนกับลูกแขวนมักนอนกับลูกจ้าเถิงกับนอนผู้เดียวนะนี่จ้าลงมาแล้วอันบอจ้าลงมาแล้วอันบอจ้าจิปาปิ้งห้องเก็บของห้อง่ิปาเก็บอยเก็บของขายนะจ้าอันนี้เป็นห่องเก็บรองเท้าก็าต้องเปิดออกจ้กมันหก เดี๋ยวงูสิการพกเจ้าเอ็นเหกดีเป็นต้นไงห้องเก็บของใส่ที่ว่าของเอาไปขายนะจ๊ะพวกซองกระดาษพวกกล้องหกดีเป็นต้นไอันนี้ห่มนะจ๊ะห่มห่มขายของอันนี้ที่เก็บแนวกิน สิเป็นสปาเกตตีปลากระป๋องสาลัเปย่างของแห่งพวกหมอแหกแทกโถท,ที่่ค่อคยได้ใส่อันนี้เป็นช่องฟิตจ้ะช่องฟิเอาไปจะแซนแซของพวกแซปอปเปี้ยงสินะจ้ะมันบ่ชัด,ด้อจ้ะพี่น้องแสงมันบ่นั่นส่วน,นนั้นสิเป็นมงมงล่างอันมงล่างถ้วยมงล่างถ้วยมแต่สิไม่มอง น้ำร้อนน้ำเย็นเนาะจ้าเวลามาจาัดตลาดแล้วเขาบอต้องเอาขาไปในบ้านเขาล่างนี่เรียบร้อยเลยจ้าพวกกละมังพวกเหี่ยงต่างๆเนาะว่าต้องขนเขาไปในบ้านนี่จ้าอันนั้นเป็นช่องฟิตไงอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าไปใส่โต๊ะเหรอฮะไปหองรัวจ้ะหองรัวท่านในเบิง้งนี่หองรัวนี่หองรัวข่ ห้องรัวห้องนี้สำคัญเพราะว่าอยู่แล้วอิ่มนี่จะประมาณนี้เนาะ่อยมากห้องรัวที่สุดนานหนาวแล้วมันสิอุ่นมันหองอยนะมีเตามียังมันอุ่นจ้ะมันก่หนาวส่วนห้องหนั่งก็เป็นห้องนอนห้องนอนอีกห้องหนึ่งซื้อหลงห้องนอนมีซี่หงจ้ะ แต่ว่าห้องนั้นมันมีปเรนน้อยคอยเก็บมันฮกคอยเอาของที่แบบว่าฮกฮกเนี่ยไปเสียงพวกเจ้าไปอยู่ห้องนั้นละจา้าค่อยว่าเปิดพวกเจ้าบุ้งดอกเสียงไม่รอเนาะสิเปิดในบ้วงในจังไดบ่จ้นั่าจ้ะกับประมาณนี้เนาะจ้าสไตล์บ้านฝรั่งเศสออกข้างนอกก็ออกขอ้างในได้จ้าเห็นปะล้วพ่อ,อป้า ขอโทษดูบุยสิทุบเลยอ่ะนั่นละจ้ะประมาณนี้ทำอะไรคะดูตาเบ็ดตาเบ็ดทำอะไรตาเบ็ดอะไรล้เล่นเล่นอีกอย่างลูก <MS> มันคืออีกย่างคะมันเป็นเนืเล่นเออเล่นเล่นอะไรลูกเล่นเอ็มอสพีเออมันคืออีกย่างล่ะ <laughs> มันคือเล่นอือออว้นไปวนมาสองพ่อลูก นางบงโทรศัพท์กันสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับมิดสีรีสบายดีไหมครับสบายดีไหมครับ,รบอืมแล้วบอกภาษาไท,ย,ทายบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องอยู่น้ำกันสิบสี่ปีแล้วบอกบ่ได้เดะแล้วบอกแต่ขอบคุณครับกับไม่เป็นลาวแค่นั้นละจา้าวันนี้ยังตัวเดี๋ยวให้ดอกไม้มันเกิด มันออกดอกกันจา้าเดี๋ยวสมาถ่ไทยเห็นเิ่บใหบม่พุ่นวิวพี่น้องเห,เห็นว่วิวจ้าเจ้าเห็นวิววิวแับบ่าจา้าอากาศดีนะจา้าเมืออรับแกลก่อยสำหรับมื้อนี่ก็สวัสดีจ้ากลับมาอีกรอบจา้าลืมบอกลืมบอกราคานะ เพื่อแบบว่าบางคนสนใจอยากมูเนาะจ้าว่าบ้านยุฝรั่งเศสเนี่ราคาหลายปานไดที่ซื้อหลังเนี่ยซื้อ,อยูสองแสนเจ็ด0มืนยูโรจ้าตีเป็นเงินไทยกับประมาณเท่าให12หรือ13ล้านประมาณนั้นเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็แล้วแต้เพราะว่าอันแล้วเต้มองยูจ้ามงคอยยูเนี่ยเป็นแบบเมืองที่แบบว่า อจะเลื่อนเน่นะจ้ะแต่ว่าบางคนเขาไปซือออ้อยุ่งงยุ่องไกลๆแบบว่าบางคนจะเลื่อนกับสิบถูกกว่านี้เนาะประมาณอยู่ประมาณแปล้านเก้าล้านหรือเจดล้าน,ลานแล้วแต่สภาพบ้านน้ําจ้ะแต่ว่าบานข่อยประมาณอยู่2อง0 0 0เยูโรหรือ12บสถึงสิล้านบาทนะจ้ะเนาะไปเลยเด้อจ้า